สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในรายการ
ได้
ได้เล่นกับผมนะครับโฟครับ
ผมนายนะครับผม
อืมวันนี้เราจะเล่นเกี่ยวกับอะไรกันอะ
เอ่อเกมคล้ายๆแบบเติมคำในช่องว่างนะครับ
มึงชัวร์หรือเปล่า
อ้าวแล้วมึงว่าไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้
เออเฮีย
<laughs> หนึ่งคำถามต่อหนึ่งคะแนนถูกไหมแต่ถ้าคือถามคำใบ้เมื่อไหร่ปุ๊บไอ้หนึ่งคะแนนเนี่ยก็จะแบบมึงก็จะตัดคะแนนของกูออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้โห
ก็อยากได้เต็มก็ได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะ
บทลงโทษเดี๋ยวให้กินน้ำอมฤต
น้ำอมฤตที่มึงกินไปเมื่อวานนะนะน้ำสวรรค์มึงยังอ้วกเลยและน้ำอมฤตกูไม่ตายเลยเหรอ
กลัวไม่เหลือ อ่ะเราเริ่มเลยดีกว่าป่ะคำที่หนึ่งมาแล้วอืออีดอกทอง
ฝอยทองดอกทองเฉยๆเหรอ
อะไร
เฮ้ยไม่มีคำหยาบ
อะไรแล้วว่าไปถามอะไร
เอาไม่มีคำหยาบเหรอ
ฝอยทองก็ไม่ใช่
หอยทอด
ถูกต้องแล้ว
ได้
ไอ้เหี้ย
กูนี่มันเก่งจริงเลยทั้งเก่งทั้งสวย
จ้ะแม่
เอาต่อไป
อ่ะ
คำว่าอะไรเนี่ย
ฟีฟ่า
ฟีฟ่าบ้าน
สีฟ้าอีบ้าเอ้ยไม่ใช่
มึงกับว่า
ไม่โทรมันอยู่ถูกที่ป่ะมึงหรือไม่ถูกหรือถูกแล้ว
ถูกแล้วเราก็จัดมาให้แล้วนี่ไง
มันคือคำว่าอะไรวะไม่รู้ว่ะ
มันคำอะไรวะ
ยังไงต้องการตัวช่วยไหมฮัลโหล
อ่าใบใบมาใบมาใบมา
คำใบ้นะก็คือรู้สึกสบาย
รู้สึกสบาย
ถึงได้คำใบ้มามันก็ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
มีคำว่ายาวกว่านี้อีกไหมแบบมีนิ่งมันคำเดียวกันเหรอ
เออ
เออ
สบายเหรอสบายอะไรที่มันมีสระอีวะไอ้เหี้ย
เออมันมีอะไรวะสบายแล้วแบบ
เชื่อว่าตอนนี้ถึงใบมาเลยศูนย์จุดห้ากูก็คิดไม่ออกอยู่ดี
ผ่านไปก่อนได้ไหม
เออมีคิดตัว
กูใบ้ขนาดนี้นะแบบบรรยากาศสดชื่น
อ่าผ่านผ่านผ่านนะให้ผ่านให้ผ่านเออ
โอเค
เตี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหม
ไอ้
เฮ้ยข้างหน้าต้องยกมือนะไอ้สัตว์
ยกแล้ว
กูยังคิดอยู่เลยเหี้ยไม่เหี้ยกับเอี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละไอ้เหี้ย
อ่าต่อไปต่อไป
อ่าต่อไปนะ
เสื้อ
เผือก แล้วสี่คะแนนแล้ว ใจเราเราจะมีเพื่อนได้ดื่มน้ำอมฤตแล้ว
มาคำต่อไป
ไอ้นาย
ไตวาย ไปตายเหรอ
โอ้โห
ไม่ต่างจากกูเลย
โอ้ไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอก
มีแค่นี้เหรอเติมแค่พยัญชนะก็คือได้เลยเหรอ
ข้ามไหม
ไม่ขอคำใบ้ค่ะ
ไว้ลาย
มันไปเกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้แสงสว่างไอ้ อ๋อไฟฉาย
กูยกได้ กูกำลังพูดเลย
มันมีแสงสว่างอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างนั้นกูได้ศูนย์จุดห้าแล้วไอ้สัส
กูกำลังจะพูดเลยปากกูไม่อ้าอีดอก อืม
เห็นผี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
เป็นปี
ไม่ใช่
ขอคำบ้างไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ
คนละอย่างเลยไอ้เหี้ย
งั้นเดี๋ยวกูกับมึงไล่ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย
โอ้โห
เข็ดขี่
ได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เด็กดีก็ไม่ใช่ เห็นผีก็ไม่ถูก
ขอคำใบ้เถอะเชื่อกู
เออเออขอคำใบ้ขอคำใบ้
อืมขอคำใบ้
คำใบ้อะ
ค่ะ
เวลา มึงแบบว่าสมมติเราบ้านเราหน้าร้อนใช่ป่ะแล้วมึงแบบไปที่ที่รู้สึกแบบ ฮ่า
เย็นดี ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนั่นเหมือนอยู่เลย อันนี้เป็นคำที่มึงใช้บ่อย
อี
มันเป็นเป็นสิ่งที่มึงใช้บ่อย
อีน่า
ใบ้พยัญชนะสักตัวข้างหน้าได้ไหม
อ่า เอางี้
เพิ่มอะไรเข้ามาสักตัวหนึ่ง
ตรงกลางเนี้ยตรงนี้จะมีสระโอ
อืม อ๋อสระโอ
ไอ้โง่ไอ้อีโง่
อีโง่บ้านสะกดได้ไหมโท มึงนี่มันโง่ของโง่จริงๆเลย ดีโดเหรอ
ไม่ใช่
ปีโป้ปีโป้
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีโก้
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่อีโต้
อ้า นะ
ไม่
กูนั่งนึกเลยกูใช้อะไรบ่อยวะ
ไม่ไม่เมื่อกี้มึงหันกูหันไปทางเอิร์ธเอิร์ธเนี้ย อ๋ออีโต้
ไอ้นายเท่าไหร่นะสองจุดห้าป่ะ
หนึ่งจุดห้าพี่
หนึ่งจุดห้าไอโฟนเท่าไหร่อ่ะสี่
สาม
สามสามจุดห้า
สี่
สามจุดห้า เอาเลย
กูจังเหรอ
คิดได้อย่างไร
ใช่เหรอ
เออ
เออ
ไม่ใช่
เอาเหรอเอาดีๆ
ไม่ใช่
กูดังเหรอ
กูว่ามันต้องเป็นคำศัพท์อะไรสักอย่างที่ไม่เกี่ยวคำพูดอ่ะ เฮ้ยหูฟัง โอ้ยเฮีย อุตส่าห์ตอบอย่างมั่นใจ
จับ แล้วเขาทำท่ามาดหมาด้วยนะ แบบกูรู้แล้วอย่างเงี้ย
ก็มึงดูดิสระอูแล้วก็แม่นะไม่อะไรวะอะไรตัวเฮียวะ
ไม่หันอากาศ
แม่อากาศสระอูก็หูฟังปะล่ะเออไอ้เฮียกูเลยว่าจะ
เอาไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าใบ้ไหม
บาย
ไปเถอะ
หยิบน้ำแข็งมาไอ้นี่ฉันหน่อย
ถูหลัง
อื้อหือ
อ้า กงจักร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงคือเก่งแท้ว่ะ
กูนั่งสะกดอยู่ อะไรวะมันจะกองหรือมันจะกรงวะกูว่าแบบใช่แน่
ยากุซ่านั่งนิ่ง
แม่งคนละคนละทวีปกันเลยเฮียวัฒนธรรมด้วยสัส
ครับ
รับไป
อะไรอ่ะ
โอ้โหแต่ละคำที่เลือกมาเนี่ยกูเถ่าของแท้เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่คำนี้มันคืออะไรอ่ะ
ง่าย
ง่ายเลยเหรอ
กูพูดเลยว่าอันนี้อันนี้แบบใบ้ไม่ตัดคะแนนนะเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้อยากมี
มันเป็นอะไรที่เราอยากมีเลยเหรอ
ใช่ใครๆก็อยากมี
อืม เป็นเรื่องแบบในจินตนาการหรือเรื่องจริง
เอ้ยถ้ามึงอยากได้อย่างนั้นมึงต้องยอมเสียคะแนน มัน
ยอม
อ่ะ
ดูง่าย
ใบ้ใบ้
ยอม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 
อ่าใบ้ใบ้ใบ้ เป็นชื่อต้นไม้
เป็นชื่อต้นไม้ด้วย
แล้วต้นนั้นก็มีอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย
อืม เฮ้ยวันนั้นพี่ต้นบอกผมอยู่ ไอ้ต้นเฮียน่ะไอ้ต้นเฮียน่ะไอ้กูเราต้นไม้อยู่ทุกวันน่ะไอ้ชื่อเฮียอะไรวะ คือกูจำชื่อได้แล้วกูรู้แล้วว่าคืออะไรแต่กูจำชื่อต้นไม้ไม่ได้
เก่งนะเนี่ย
เอ้ามึงก็ลองดิมึงก็ลองดูคำดิลองสะกดดิเผื่อมีคุ้นคุ้นหู
แล้วกูไม่เก่ง แล้วกูไม่รู้ชื่อต้นไม้เลยอีดอก
อ่านเถอะ <laughs> จำชื่อต้นไม้ไม่ได้
ผ่านได้ไหมอ่ะ
เอาข้ามไปสุดท้ายก็ต้องกลับมาอ่ะข้ามก่อนอ่ะคำนี้ข้ามข้ามข้าม
อ่าโอเคข้ามไปก่อนเลย
อันอันนี้ก็ใกล้ตัวอีกแล้วนะ เออ
เสียว
ไอสัตว์เลย
เขียวปี
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบ
หยาบโลนอีกแล้ว
เกือบ
โอ้เล่นไปเลย
อ้าวเขียวขจี
เดี๋ยวฮักมึงดีกว่าไอ้เหี้ยกูลืมไปเลย ไม่ใช่
กูก็ยังบอกมันไม่ใช่คำหยาบ
ในหัวมึงมีแค่นั้นใช่ไหมเนี่ย
เสาออกเหี้ย กูว่าคำแรกอะรวย
กูก็คิดเหมือนมึงเพราะคำแรกอะรวยแต่กูนึกคำหลังไม่ออกเนี่ยสิ อ้ายหวยออก อ๋อไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ไม่มีคำอะไรเลยเหรอ ใครๆก็อยากเป็นเหรอ
เออใครๆอยากเป็นอ่ะใครๆก็ต้องการแบบเนี้ย
มันเป็นอาชีพเหรอ
เอออาชีพเหรอพี่
มันไม่ใช่อาชีพ
ไม่ไหม
อืมใบเหอะ
เออไว้เหอะจริง
มันจะใบ้ยังไงมันมาไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
รวยแหละ รวยตัดข้างหลังออกถูกเลย
รวยแหลก
ไม่ใช่ แต่อ่ะเอาก็มันก็คล้ายๆที่มันพูดมาก็คล้ายๆหมดอะเนาะ
ใช่
รวยแหลกเหรอ
อ่ะเอาง่ายมึงหาคำหลังมาจบเลย
เออ
รวยมาก
อ่ะ
แต่มันยังไม่ยกมือแต่มันยังไม่ยก
ลอยมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กูพูดก่อนมึงยกเลย
อ่ากูให้ทั้งคู่อ่ะเอา
เป็นหนึ่งแล้ว
ย้อนย้อนไปคำนั้นนะ ที่แบบ คนต้องการอ่ะกูใบ้นิดนึงสายมู
ผีอาสา
ฮะ
สายมูเหรอเฮ้ย เราเก็บไว้ให้คำนี้เป็นให้แบบ
เฮ้ยไม่ได้
ให้คนผู้ชมทางบ้านเขาแบบช่วยใบ้ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ไงเป็นห่วงเพื่อนที่จะต้องตัด
เฮ้ยถ้าคำนี้มึงตอบไม่ได้มึงก็ต้องกินกับมันนะ
เฮ้ยบ้าเหรอ
อ่าไอ้กูลอยล
ใบ้อีกให้เหลือศูนย์
อ่าโอเค
ได้ไปไปไปกูไปเองดวงดี
เป็นคำว่ามี
ดวงดีมี
ดวงดีมี
ำวาสนา
ถูก กัดไม่ยากกูก็บอกอยู่ต้นไม้ข้างนอกก็มี
ไม่พี่พี่ถ้าถ้าวาสนาถ้าวาสนาโอเคแต่คือไอตัวมีข้างหน้าคือตัวเหี้ยอะไรวะ
เอ้าพูดถึง
ไอสัตว์ถ้าบอกถ้าบอกหมดแล้วจะใบ้ทำเหี้ย
เออ
มึง
กูนึกออกอยู่ต้นเดียวต้นหมากข้างบ้าน เฮ้ยอยากรู้คะแนนจังเลยอะ วันนี้ใครจะได้กินน้ำอมฤต
กูว่าว่าไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องเดาก็ได้มั้ง ขอเชิญน้ำอมฤต ตามพร้อมยัง
พอแล้วพี่
ต้องต้องกระดกหมดไหมคะ
หมด
หมด
หนึ่ง สองสาม
สองสามสลูเต
อืมไอ้เหี้ยมันก็อร่อยนะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
สรุปถามว่าไอ้เหี้ยนี่
มันคืออะไร
เฮ้ยรสชาติมันก็ไม่แย่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นายเอาถังให้มันเอาถังให้มันก่อน เอาถังมาให้ไข่กันแน่วะเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ มึงอย่าพูดกับกูกูไม่อยากพูดกับมึงมึงพูดหันไปทางนู้นแล้วมึงก็คุยกับกู อ่ะ
มึงคิดว่ามึงกินไข่ดาวเว้ยแล้วมึงก็เอาไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่เหม็น
เออ
แล้วมึงแล้วมึงก็เอาไอ้เหี้ยเนี่ยโรยเข้าไปข้างบนใช่ป่ะแล้วคือแบบเฮ้ยรสชาติมันก็อร่อยนะบอกกินกับข้าวตอนเนี้ย
อืม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ